ສະໜັບສະໜູນໂດຍ ໂຮງງານຜະລິດປຸງແຕ່ງນ້ຳປາແດກປາໂຕ້ສ່ວນບຸກຄົນ ປາແດກດີ ປາແດກແຊບ ປາແດກກາ ນົວນົວ ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ຕອນນີ້ຊິພາມາທ່ອງທ່ຽວຢູ່ທີ່ເມືອງເຟືອງເດີ້ ຢູ່ນີ້ແມ່ນເປັນຜາ ອ່າ ຜາຕຶງ ຖືວ່າເປັນບ່ອນທ່ອງທ່ຽວອີກຈຸດໜຶ່ງທີ່ເຮົາບໍ່ເຄີຍມາ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ເຮົາຊິພາມາ ມັນຈະມີສາຍນ້ຳເຢັນໆ ສາຍນ້ຳຕື້ນໆ ດຽວຊິໃຫ້ເບິ່ງ ບັນຍາກາດດີແທ້ບັດນີ້ ອູ້
ทิวทัศน์งามตายามเมื่อได้มาเมืองเฟือง เป็นแดนที่ลือกระเดื่อง สามหมื่นสู่เฟืองพาโทนอคำ
ไฟแห้งเด้นี่ ไฟแห้งน้อย
ได้มาเห็นแล
ขายถุง้เท่าไหร่นี่
ว เหมือนมีแนวสะกดใจนำ คิดฮอดเมืองเฟืองอำลำ
ว่า
คิดนำบ่จางห่างหาย งามแท้หน้ากลาง สาวปากห่างน้องเป็ดนาแสง คิดฮอดทุกเศร้าทุกแลง สาวโพนใสอ้ายยังห่วงหา
โอ้ย ใจแม่นสาดงามแท้ๆท่านผู้ชมเอ้ย ใจแม่นงาม
หน้าพึ่งโพนพอง
สะออนเด้เนาะ อยากได้เด้
สะอ่อนแท้น้องขวัญตา
อยากได้เป็นบ่อนสถานที่ของ
หน้าแข้งหน้ามนส้
แอดมินเองเด
มสา
นี่มีบ่อนนั่งบ่อนหยังเล่นอีก
อยากจะมาเป็นเคยแม่นาง
โอ้ย
สาวโพนแงง อย่าแพงหลายเด้อข้าดองหน้าหลังไม้ปองหน้าขอบบ่เคยลืมลา ผลแบ่งนาทุนมีบุญคงได้กลับมา น้องงามเหมือนเทพเทวา ได้พบสบตาบ่อยากจากนี้ เมืองเฟืองนี้เอ่ยข้าบ่อยากเอ่ยคำลา ไปแล้วจะหวนคืนมา จงรอท่าเถิดน้องสามายนำให้ผู้เพียงบุญกินเจียงพบกันขวัญใจ หากน้องบ่เคยลืมไหล ขอฝากใจไว้ที่เมืองเฟือง สาวโพนแยงอย่าแพงลายเด้อข้าดองหน้าหลังไม้ปองหน้าขอบบอกเคยลืมลา โพนแบงนาทูนมีบุญคงได้กลับมาน้องงามเหมือนเทพเทวาได้พบสบตาบ่อยากจากนี้เมืองเฟืองนี้เอ่ยข้าบ่อยากเอ่ยคำลาไปแล้วจะหวนคืนมาจงรอท่าเถิดน้องสบายนำให้ผู้เพียงบุญกินเจียงพบกันขวัญใจหากน้องบ่เคยลืมไลขอฝากใจไว้ที่เมืองเฟือง
โอ้ยสะอ่อนเด้จะเป็นเย็นจะเป็นงามโอ้มักสุดเลยมักสุดใจมักสุดใจมักที่สุดอันนี้นะโอ้ยประเทศลาวเอ้ยรักษาห่วงแหนไว้ให้ดีๆเด้ออย่าให้ความเจริญมันเข้ามาเกินขอบเขตจนว่าสิ่งนี้จนหายไปเด้อบ่อนพัฒนาก็ต้องพัฒนาแต่ว่าบ่อนท่องเที่ยวจังซี่ก็ต้องปะไว้มันเป็นบ่อนท่องเที่ยวเออเอาเนาะฝากฝากโอ้ยอยากได้เด้เนาะเฮ็ดจะได้สิมีบุญวาสนานำเพิ่นมีจักบ่อนพอได้เฮ็ดธุรกิจหน่อยๆสิมานอนมาอยู่จังซี่แหละมักหลายมักหลายแอดแอดมินมักหลาย
ทิวทัศน์งามตายามเมื่อได้มาเมืองเฟืองเป็นแด นที่ลือกระเดื่อง
พี่เนอะ
เฟืองพา
กล้วยนะแม่
นอคำ
เอาตีนลงกล้วยแม่
เห็นแล้ว เหมือนมีแนวสะกดใจนำ
ฮันแหละบอกว่าเอาอันน่ะ สุขาสันมันสบายเห็นบ่
คิดนำบ่จางหา
โอ้โหเย็นขนาด อ้าเย็นขนาดคักแท้คักมางามแท้งามมา
ปากหางน้องเป็ดนาแสงคิดฮอดทุกเช้าทุกแล
โอ้
สาวคนใส่อ้ายยังห่วงหา นาคือคนทองสะออนแค่น้องคนใจ
โอ้ยสะอ่อนนี่แต่มันสาดงามนี่
นาขอบ่เคยลืมลา คนแบงนา ทู
หวงแหนรักษาไว้ให้ดีเด้อประเทศลาว
น้องงามเหมือนเทพเทวาได้ถูกสบตาบ่อยากจากนี้ เมืองเฟืองนี้เอ่ยข้าบ่อยากเอ่ยคำลา ไปแล้วจะหวนคืนมาจงรอ เถิดน้องสบาย นำให้ผู้เพียงบุญกินเพียงพบกับขวัญใจ หากน้องบ่เคยลืมไกล ขอฝากใจไว้ที่
มันจะเป็นปลาเป็นปลา
โอเค สมมาอยากเรียนแท้ว่านี่
ปลาเล็ก
สาวโพนแยงอย่าแพงลายเด้อค่าดอง หน้าหลังไม้ปองหน้าขอบบอกเคยลืมลา คนแบ่งนาทุนมีบุญคงได้ กลับมา น้องงามเหมือนเทพเทวาได้พบสบตาบ่อยากจากนี้ เมืองเฟืองนี้เอ่ยข้าบ่อยากเอ่ยคำลาไปแล้วจะหวนคืนมา จงรอท่าเถิดน้องสบาย นำให้ผู้เพียงบุญกินเคียงพบกันขวัญใจ หากน้องบ่เคยลืม
อู้วิวงามขนาดอยู่นี่
ฝากใจไว้ที่
เอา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 มันเปื้อนนะฮะ เออเปื้อนเอาเปื้อน
ลูกว่าสิลองสุดท้ายลม เนี่ยตอนนี้โคตรท้าทายเล ย คันล้มไปบีล้ม ใส่ลองลงไปเบิ้งเก่ง
ปีใหม่ดินไผ่ปีใหม่ ดินไผ่ปีใหม่ดินซื่อๆดินม่วนซื่อๆดิน ดินม่วนซื่อๆ หลายแผนก แผนกดินกับแผนกดิน แผนกแต่งกับแผนกแต่ง นี่มีเต็นท์มีหยังครบเลยนี่
เด็กน้อยกับล้างผักแล้วเลย
เป็นยังไง
กำลังสิคนไข่
เมนูไข่กับมี
อุ้ยค่อยบ่ได้กินกันเนาะ
แสงสุดท้ายก่อนปีใหม่
โอ้เจ้าเจ้าเจ้า
เก้าแปด
แปดยังอยู่ศูนย์ละ เอามายังยังยัง
ไป
มองเข้าบ่ทันฮอดนับไม่ก็ได้บ่เป็นหยัง
เข้าดาวแล้วเด้อ
เอา
อ้าวก็เฮ็ดอยู่คนละ
นับไหมเอาหนึ่งสองสามเก้า แปดเจ็ด
แค่เป็นใจน้ำมันช่วยพอ
อย่าพาได้สิ อย่าพาได้สิ อันนี้ใส่ปัจจัยอันนี้ใส่เข้า
แดงใส่ห่านใส่ สามบาท นี่เพื่อนได้ลูกใส่สามบาทเลย มันเหือเขายากไก่
ยื้อหลายได้หลาย
หลาย
เปิดเข้ามาได้บอลนั่นแหละ
ป้อนเลย
เฮีย
มันเหนื่อย
บ่ใช่
บ่มี ที่ใจ เบียร์ยาหนู
ยาก
ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง
พะลังอาจารย์น้ำ อาญาจาโคทักขินาทินาสังคัมหิสุปฏิทิตังทีการตังหิตายา
สาธานาโส
อุปกัปปติโสยติธัมโมจาอาญังนิรัสสิโตเปตานาปุชาจักตาอุลาลาปารัญจภิกขุนามา
นุปาทินัง
ตัมหิปุญญังปัสสุตังอนาปากันติ ให้มีสุขภาพแข็งแรงความไม่ปีใหม่ มีอายุวันนะสุขภาละเด้อ
พรปากเด้อเจ้าพ่อ
มันน้ำใส จะลอยค่ะ
อืมลอยไปไหมเจ้านะ ผมว่าห้ามจักหน่อย ลอยบ่เป็นหยังแต่ลอยน้ำบ่เป็นนี่แหละ
เนาะหั่นแหละก็ยังว่าลอยน้ำบ่เป็นนี่แหละอยาก
เพิ่นนี่ลอยบ่เป็นเพิ่นนี่ เออสวยถ่ายไหมถ่ายไหมกำลังแดดกำลังส่อง เอาไปถ่ายอยู่เฮือนไปทางน้ำ
แต่ว่าตอนนี้ฝน
อันนี้ถ่ายอยู่
เอาบรรยากาศ ไม่ทันเลยจากปีกายถึงปีนี้เปลี่ยนไป
เนี่ยเขาเรียก ไว้ก่อน
ฮะ บ่ได้เอามาคือเราเสียกาแฟแห้งแล้วแต่จะใส่ก็ได้แหละเบิ่ง
ตามแม็กถามเขาเลยเนี่ย
ยับมาให้แมม
โอ้
ยับมาให้แมม
ยอดเลย
เขากินแล้วเขากินแล้ว
ยับมาให้แมมนั่งน้ำเลย
ดีเนาะ
โอ้สิได้กลับบ่บัดนี้นะบ่มีปักขาม
ทิวทัศน์งามตา
สงสัยเขาเจ้าพักผ่อนปีใหม่
ยามเมื่อได้มาเมืองเฟือง เป็นแดนที่ลือกระเดื่องสามหมื่นตูเฟืองพาโทนอคำได้มาเห็นแล้ว
โอ้รอทานน้ำคืนเมื่อกี้เขาเจ้าปิดเขื่อนเด้เขาก็ปล่อยน้ำมาคืนนี่นะ
คิดฮอดเมืองเฟือง
เออรอทานน้ำคืน
คิดนำบ่จางห่างหายงามแท้หน้ากลาง
ค่อยไปได้
สาวปากห่างน้องเป็ดนาแซงคิดฮอดทุกเศร้า
ประมาณครึ่งชั่วโมง
สาวโคนใสอ้ายยังห่วงหา หน้าพึ่งพ้นพรสะอ่อนแท้น้องควันตา หน้าแข้งหน้ามนสมสาอยากจะมาเป็นเคยแม่ สาวโพนแงงอย่าแพงลายเด้อข้าดองหน้าหลังไม้ปองหน้าขอบบ่เคยลืมลา
ອ້າວ ຕອນນີ້ ເຮົາກໍ ເອົາຈັກມາໃສ່
คงแบงนา ทูนมีบุญคงได้ก่ลับมา
ເອົາຈັກມາໃສ
น้องงามเหมือนเทพเทวา
ເດ້ ຍໍ ຈັກມາໃສ່ ເພາະ ວ່າ ເມື່ອຄືນນີ້ ເຂົາດາວເລິກ ແນ່
ได้พบสบตาบ่อยากจากนี้
<laughs> ເຮົາກໍຕື່ນໄດ້ວ່າຊັ້ນ ຊະ ເຮົາ ມາໃສ່ແລ້ວ ຕອນນີ້
เมืองเฟืองนี้เอ่ย
ເອົາຈັກ ມາໃສ່ແລ້ວກໍໄປ ໄດ້ແລ້ວເດ້
ข้าบ่อยากเอ่ยคำลา
ຊ່ວງເຊົ້າ ເຂົາເຈົ້າກໍປ່ອຍ ເອີ ເຂົາເຈົ້າປິດ ນ້ຳເດ້
ไปแล้วจะหวนคืนมา
ເຂົາເຈົ້າປິດ ເຂື່ອນ
จงรอท่าเถิดน้องสมัย
ປິດເຂື່ອນ ນ້ຳມັນ ບົກຫຼາຍ ຕອນເຮົາກໍ ປ່ອຍນ້ຳມາຄືນນະ ເວລາປ່ອຍນ້ຳມາ ຄືນ ນ້ຳມັນໄດ້ ລະດັບ
นำให้ผู้เพียง
ກໍ
กุนกินเจียงพบกันขวัญใจ
ສາມາດໄປໄດ້ ນະເອົາຈັກ ມາໃສ່
หากน้องบ่เคยลืมไหล
ໂອ ເຄ
ขอฝากใจไว้ที่เมืองเฟือง